กราบสวัสดีครับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้แสงเทียนนำทางจะมารีวิวเหรียญสิบบาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญสิบบาทหายากปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก็ราคาค่อนข้างจะงามนะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นี้ครับเรามาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเราก่อนนะครับ คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับเหรียญสิบบาทสองสีครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ลักษณะของเหรียญโดยทั่วไปนะครับ เป็นเหรียญกระสาบโลหะสองสี ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่สิบบาท ตรงวงขอบนอกนะครับจะเป็น รูปเฟืองจากสลับเรียบนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ แปดจุดห้า กรัม ลวดลายของเหรียญนะครับ ด้านหน้านะครับตรงกลางเหรียญนะครับจะมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวาครับมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายนะครับมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้า เรา มาดูรายละเอียดอีกด้านกันเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ ตรงกลางเหรียญครับจะมีรูปพระปรางวัดอรุณราชวนาราม ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนครับมีอักษรเบลซึ่งมีความหมายบอกว่าสิบ เบื้องล่างนะครับ มีเลขบอกราคาว่าเลขสิบไทยและเลขสิบอาราบิก โดยมีข้อความคำว่าบาทคั่นอยู่ตรงกลางระหว่างตัวเลขทั้งสองนะครับ ด้านขวานะครับจะมีข้อความเขียนไว้ว่าประเทศไทย ส่วนด้านซ้ายนะครับจะเป็นปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะครับก็คือพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปด สำหรับวันที่ประกาศใช้นะครับ เป็นวันที่ สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตเหรียญรุ่นนี้ครับอยู่ที่ ห้าสิบสามล้านเจ็ดแสนเหรียญ ราคาที่ประเมินมานะครับตามหน้าเว็บไซต์รับซื้อตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ราคาจะอยู่ที่ถ้าเป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญนี้ ราคาจะอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยบาท สำหรับเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับหรือว่าเหรียญ ยู เอ็น ซี ซึ่งเป็นราคาค่อนข้างจะงามเลยทีเดียว นะครับสำหรับคลิปนี้แสงเทียนนำทางมีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามไว้เลยนะครับที่สำคัญ ท่านจะไม่พลาดข้อมูล อัปเดตใหม่ๆที่เรา ลงมาให้ท่านรับชมรับฟัง กันทุกวัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ